นี่ทุกคน วันนี้มาเดินตลาดกลางดงนะคะ อำเภอห้วยเม็ก จังหวัดกาฬสินธุ์นะคะ เป็นตลาดขายอาหารป่านะคะทุกคน มีทุกอย่างเลยค่ะ ของหายาก มีผักพื้นบ้าน อาหารพื้นบ้านค่ะ มีเขียดด้วยนะทุกคน เขียดทอด อันนี้ก็จะมีเป็น เขาเรียกอะไร ข้าวโป่ง มีหวาย มีเห็ดนะคะ ที่เป็นเซต อันนี้หมากส้มหมอ อันนี้ผักเป็นของชาวบ้านเขาปลูกเองนะคะ แล้วเขาก็จะเอามาวางขาย เป็นแบบว่าของธรรมชาติอาหารพื้นถิ่นนะคะ อันนี้จะเป็นหนังต้ม มีน้ำจิ้มแจ่วด้วยนะคะ ก็จะมีเป็นแมงคั่ว มีเขียด พริกถั่วต้ม ผักนะคะ ผักปลอดสารพิษ อันนี้ปลูกเองธรรมชาตินะคะ ชาวบ้านเขาก็จะมานั่งขายแบบนี้เลยค่ะ แล้วก็นี่เลย ร้านส้มตำเจ้าเด็ดตลาดกลางดงนะคะ อำเภอห้วยเม็ก จังหวัดกาฬสินธุ์นะคะ ดูลูกค้าเยอะมากเลยค่ะ แล้วก็ต่อด้วยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นผัก อันนี้เขาเรียกอะไรนะ ไข่ปลาอีสาน อันนี้เป็นมีประโยชน์มากเลยนะทุกคน
เห็ดผักหวานจ้า
อุ้ย มีแมงนี่ด้วยทุกคน แมงตับเต่า อันนี้ตั๊กแตนนะคะ ตั๊กแตน แล้วก็อันนี้เป็นหวายค่ะ ก็อันนี้ก็จะเป็นมะขามหวาน อุ้ย มีสตรอเบอรี่ขายด้วยนะทุกคน ข้าวโพดต้ม เม็ดกระบกนะคะทุกคน มีมะม่วง อันนี้เป็นหนังวัวต้มนะคะทุกคน ธรรมชาติเขาต้มเสร็จเขาก็จะเอามาวางขายแบบนี้นะคะ มีเขียด อาหารป่า อุ้ย มีแมงดาด้วยนะทุกคน อันนี้ตัวที่ตายแล้ว แล้วก็อันนี้ตัวเป็นๆ เลยนะทุกคน มีปูนาด้วยนะคะ พุทรานมสดอาหารพื้นบ้าน ตลาดนี้จะเป็นตลาดอาหารป่าอย่างเดียวเลยนะคะ มีเผือกด้วยนะคะ หัวเผือกหัวมัน มีมันพื้นบ้านด้วยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นปลาส้ม ปลาส้มหมกไข่ปลา อันนี้ก็จะเป็นจักจั่น